สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงสายๆแบบนี้นะครับคืนพรุ่งนี้แล้วนะสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับเป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดเอติฮัดสเตเดียมครับต้อนรับกันมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับคืนพรุ่งนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยก็ตีสองครับพรุ่งนี้นะครับมันแน่ๆครับมาดูกัน ใครจะมานะครับราชันชุดขาวครับหนีบกาเซมิโร่แล้วก็อาราบาครับบุกเรือใบสีฟ้าแม้จะไม่เต็มร้อยนะครับมีข่าวมา เรอัลมาดริดครับผมต้องรอเช็คความฟิตของกาเซมิโร่ครับแล้วก็อาราบาสองแข้งสำคัญก่อนเกมดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคืนพรุ่งนี้ กาเซมิโร่และอาราบาเนี่ยต่างก็มีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อครับและซ้อมได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับในการเตรียมทีมก่อนจะไปเยือนครับแมนซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกนัดแรกครับคืนวันอังคารที่ ยี่สิบหก นะครับเมษายนก็คือคืนพรุ่งนี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับอันเช่ครับหรือว่าคาร์โลอันเชลอตติเนี่ยกุนซือของราชันชุดขาวนะครับยังคงใส่ชื่อแข้งสำคัญทั้งสองคนเนี่ยให้เดินทางไปแมนเชสเตอร์ครับพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆนะครับแม้ว่าสภาพร่างกายเนี่ยจะไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับเฟลองเมนดี้ครับแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยก็มีชื่อในทีมเช่นกันครับหลังหายเจ็บกลับมาซ้อมได้อีกครั้ง ส่วนในรายของเอเดนอาซาครับมาเรโนดิอาสและลูก้าโยวิชครับต่างก็มีปัญหานะครับทั้งสภาพร่างกายทั้งหมดเลยนะครับไม่มีชื่อในเกมนี้นะครับโอ้โหนอกนั้นคนอื่นๆครับอยู่ครบครับนำทัพมาโดยคาริมเบนเซม่าครับพรุ่งนี้สำหรับเรอัลมาดริดนะครับไปเยือนแน่ๆครับไม่รู้ว่าจะยิงกันเท่าไหร่นะครับทุกคนคิดว่าไงครับผมมีหมดครับโทนี่โค้ดโมดิชครับโอ้โหอิสโก้นะผมคาวาคาวนะครับหน้าก็จะเป็นเบนเซม่าครับอาเซนซิโอโอ้โหแกเรตเบลนะครับครบโรดิโก้อีกนะครับวินิซิอุสโอ้โหพรุ่งนี้ครับนำทัพแน่ๆครับคาวาคาวมาหมดครับพรุ่งนี้ เรามาดูครับเฟลองเมนดี้ จะเป็นไงทุกคนคิดว่าไงสำหรับคู่นี้สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดเอติฮัดนะครับลูกทีมของเป๊ปโกเดล่าก็ไม่ได้ใช่ย่อยนะพวกนี้เล่นในบ้านนะครับต้องเจอกับหนักหน่วงแชมป์ชนแชมป์ครับพวกนี้ครับโอ้โหจ่าฝูงชนจ่าฝูงดีกว่านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกครับเรอัลมาดริดก็จ่าฝูงลาลิก้าสเปนครับพวกนี้มาดวลกันมาตัดเชือกมาชิงดำกันนัดแรกพรุ่งนี้ครับโอ้โหเป็นคู่ที่น่าดูมากๆเลยนะทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังช่วงสายๆครับสวัสดีสวัสดีครับ